สวัสดีครับวันนี้จะไปอู่ซ่อมรถนะครับ จะขับเวฟบังลมไปนะครับ125บังลม ไปครับ อ้าวดีมใครจอดตรงนี้วะ ไปครับผม ทางไปอู่ก็ไม่ไกลมากนะครับเอารถไปซ่อมกัน ไม่ค่อยแรง ไหนวะ น่าจะทางขวา ไป นี่เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้ไปรู้จักอู่ก่อนนะครับ นะ เฮ้ยชนแน่ชนแน่อุ๊ย โอ้โห ไปครับ โคซิ่ง วันนี้ จะไปทำเพิ่มเติมอะไรรถอะ ไปครับ รถโคตรเยอะว่ะ ถ้าใครอยากได้มอดนี้ก็เม้นบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ครับ เป็นมอดรถแข่งนะครับ รถแข่งรถกระบะมอไซค์ มีครบครับ อู่ซ่อมรถมีหมด นะครับ ถึงร้านแล้วนะครับ เอาเลยเลย โอ้โห รถมันแรงเกิน นี่ครับ เดี๋ยวผมจอดรถแล้วไปหาช่างนวดก่อน เราดับเครื่องรถแล้วก็ลงไปหาช่างกันนะครับ ไป ช่างนวด ทำรถให้ผมหน่อยดิ จอดไว้ เดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวโทรหา ครับครับ แล้วก็ออกมาเดินเล่นก่อนนะครับ ระหว่างรอรถ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ